嘉诚，嘉诚，你看的是啥物？
系啊。
哎呀，嘉诚，你看的是啥物？
你遐咧翕是毋翕无？
有啊，有啊，遮你无看？
有无丢走？有无？彼个啥小？
系啊，有啊，你看。
难食。
ก่อนชมคลิปนี้ ขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้ว ไม่รู้ครั้งที่เท่าไหร่ เนี่ยเพื่อนๆ ซึ่งปกติแล้ว ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีเท่าไหร่ครับ บางครั้งเวลาขับรถกลางคืน ก็จะเห็นบางสิ่งบางอย่างข้างทางตลอด แต่ก็ไม่เคยคิดอะไร แต่เชื่อเสมอว่า ภูตผีวิญญาณเขามีจริงๆ อาจไม่เจอวันนี้ อาจไม่เจอพรุ่งนี้ แต่วันต่อๆไปนั้นไม่แน่ เอาละไม่เสียเวลามาเริ่มกันเลยครับ
嘉诚，嘉诚，你看的是啥物？
เหตุเงาแปลกๆในจีน เหตุหลอนๆนี้นะฮะ เกิดในจีนแผ่นดินใหญ่ เมื่อราวไม่กี่วันที่แล้ว ชาวจีนครอบครัวหนึ่ง ที่มีคุณยายออกมานอกบ้านต่างจ้องบนท้องฟ้า และแล้ว
嘉诚，
มีแสงเคลื่อนที่ไปมา
嘉诚，你看的是啥物？
系啊。
哎呀，嘉诚，你看的是啥物？
你遐咧翕是毋翕无？
有啊，有啊，遮你无看？
有无丢走？有无？彼个啥小？
系啊，有啊，你看。
难食。
คล้ายแสงประหลาด ที่ยังไม่มีใครอธิบายมันได้ ราวกับสิ่งมีชีวิตเคลื่อนไหวบนฟ้า ก่อนค่อยๆจางหายไปอย่างลึกลับ
嘉诚，嘉诚，你看的是啥物？
系啊。
哎呀，嘉诚，你看的是啥物？
你遐咧翕是毋翕无？
有啊，有啊，遮你无看？
有无丢走？有无？彼个啥小？
系啊，有啊，你看。
难食。
บอกด้วยนะครับ เพื่อนๆคิดว่าคืออะไรกันแน่ หลอนมากเลยทีเดียว บางคนก็ว่าสงครามมนุษย์ต่างดาว
嘉诚，
สว่างสลัว
嘉诚，你看的是啥物？
ถ้าเกิดขึ้นจริงสนั่นโลกแน่ๆงานนี้
哎呀，嘉诚，你看的是啥物？
แค่ว่า
有啊，
ยังไม่ได้ออกทีวี
有啊，遮你无看？
丢走有无？
เท่านั้นเอง
彼个啥小？
系啊，有啊，你看。
难食。
嘉诚，嘉诚，你看的是啥物？
系啊。
哎呀，嘉诚，你看的是啥物？
你遐咧翕是毋翕无？
有啊，有啊，遮你无看？
有无丢走？有无？
啥小？
系啊，有无对无？
难食。
啥小？系啊，有无对无？难食。
เงาประหลาด ชาวประมงเห็นในมาเลเซีย เหตุหลอนๆนี้เนี่ยนะฮะ เกิดใกล้ริมฝั่ง ดูเหมือน มีคนเห็นกำลังช็อก ลองดูดีๆนะครับ นี่คืออะไร เหมือนตัวแปลกๆ น่าขนลุก หลอนจริงๆ ราวกับตำรวจเห็นคนร้ายเลยทีเดียวแม้แต่เอาขาลงไปนิดเดียว งานนี้มีสวดอภิธรรม3 คืนแน่ๆ บอกด้วยนะครับ เพื่อนๆคิดว่าเจ้าเงาแปลกๆ มันคืออะไร ขนลุกเจมส์บอนด์ยังไม่กล้าโดดลงไปกันเลยทีเดียว งานนี้สิ่งมีชีวิตอะไรกันแน่ เหตุหลอนๆนี้นะฮะ เกิดในมาเลเซีย เป็นเรื่องที่ยังไม่รู้คืออะไร เมื่อเวลาดึกๆ วันหนึ่ง มีรถบรรทุกใหญ่ ขับอยู่ดีๆครับ และแล้ว จู่ๆมีสิ่งแปลกกระโดดที่กระโปรง ข้างหน้าคนขับ สิ่งแปลกๆนั้นมีขาที่ยาว รูปร่างผอมแห้ง แม้แต่ลดน้ำหนักยังไปไม่ถึงขั้นนี้ถ้าดูดีๆ มีขาคล้ายคน เป็นอย่างมากเลย ก่อนกระโดดข้ามกระโปรงรถทันที ลองดูดีๆนะครับ รวมๆแล้วนั้น บอกได้เต็มปาก สิ่งแปลกๆนี้อย่างน่าขนลุก บอกด้วยนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร มันคืออะไรกันแน่ คล้ายกับลูกเปรตกระโดดบนกระโปรงรถยามค่ำคืน เจ้าของรถคันนี้ออกมาดูหาไม่เจอ เจอกับตัวทำไง เรียกหาหน่วยกู้ภัยน่าจะได้นะฮะ แม้แต่ตำรวจไม่มาช่วยแน่ แอดว่าเหตุร่างแปลกๆเช่นนี้ หลักๆเชื่อว่าตัวประหลาด หลอนฮะงานนี้ หาไม่เจอ งานนี้ สาวเจอผีกำลังเฮียน ซึ่งปกติแล้วแอดเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีเท่าไหร่ครับ บางครั้งเวลาขับรถกลางคืน ก็จะเห็นบางสิ่งบางอย่างข้างทางตลอด แต่ก็ไม่เคยคิดอะไร เหตุหลอนๆนี้นะฮะ บ้านแก อยู่ในซอยที่ค่อนข้างลึก และก็ต้องเดินทางอีกยาวรวมกิโล ซึ่งถนนซอยนี้เขาผ่านอยู่ทุกวัน สองข้างทางมันก็มีแต่ต้นไม้ ซะเป็นส่วนใหญ่ สมัยนี้ยังมีที่ไม่ได้เจริญ เหตุน่ากลัวนี้ชวนขนลุกมาก เกิดขึ้นในมาเลเซีย ซึ่งวันหนึ่ง เธอนะฮะ ขับรถคนเดียวจากงานแต่งพี่ชาย เวลาดึกๆและแล้ว จู่ๆได้เห็นสิ่งนี้ตรงข้างทาง ลองดูดีๆนะครับ
Hah?
Apa kata tadi berjalan tengah malam putih?
Ya.
Jalan tengah malam putih ni.
Hah?
Apa kata tadi berjalan tengah malam buta?
คล้ายกับร่างใสๆ ชุดขาวแปลกๆ ยืนอยู่ข้างทาง บริเวณที่ไม่มีคนเลย ยืนอยู่น่ากลัวมากเลยทีเดียว ลองพิจารณาดูดีๆแล้วนะครับ แอดว่างานนี้ผีจริงๆ หลอนมากเลยทีเดียว บอกด้วยเพื่อนๆคิดเห็น เพื่อนๆคิดว่าคืออะไร
Orang jalan tengah malam buta ni. Apa kata tadi berjalan tengah malam buta?
คอมเมนต์หลักๆเชื่อว่าร่างแปลกๆน่าขนลุกนี้ ต้องไม่ใช่คนแน่ๆ คงเป็นผีข้างทาง กำลังจะโบกรถผู้คนขับผ่านไปมา เหมือนฝันที่รู้ว่ากำลังฝันอะไรอยู่ หลอนจริงๆ เจ้าที่ก็เฮี้ยนสุดๆสำหรับงานนี้ อย่างไรก็ดีสำหรับวันนี้ ขอให้สบายดี สุขภาพแข็งแรงตลอดนะทุกคน ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์สำหรับคลิปในวันนี้ สวัสดีครับ
Jalan tengah malam buta ni. Apa kata tadi berjalan tengah malam buta?
嘉诚，嘉诚，你看的是啥物？
没啊。
哎呀，嘉诚，你看的是啥物？
你遐咧翕是毋翕无？
有啊，
有
有啊，遮你无看？
无？就走有无？
有啊，有啊，遮你无看？
就走有无？